เดี๋ยวเรามาลองทำข้อสอบกันดูซิ ข้อที่1เนี่ย น่าจะตอบว่าอะไรคะ ถ้าเขาบอกว่ารูปใดไม่สามารถแทนสนามแม่เหล็ก2แท่งได้ ตะเกียพี่ลืมบอกไป เดี๋ยวพี่ขอบอกตรงนี้เลยละกันเนาะ คือไอ้แท่งแม่เหล็กเนี่ยมันจะมีขั้วเหนือกับขั้วใต้ใช่ไหมคะ พี่บอกไปแค่นี้เนาะ แต่ที่เนี้ย พี่บอกว่ามันมีดูดกัน แต่จริงๆอ่ะมันมีผลักกันด้วยนะ ถ้ากรณีที่ มันเป็นขั้วเดียวกันมาเจอกัน อารมณ์ง่ายๆเหมือนขั้วบวกขั้วลบอ่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะ ผู้หญิง พี่ไม่ได้ถือเอาเป็นเพศที่3นะ หรือว่าเป็น คือสมัยเนี้ยมันมีเพศเยอะมาก แต่ว่าพี่จะยึดแค่หญิงหญิงชายชาย โอ้ยชายหญิงอะไรอย่างเงี้ย ที่ผู้หญิงกับผู้ชายจะชอบกันอะไรแบบนี้ก่อนนะ โอเคเนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้อะ เป็นผู้ชาย ผู้หญิงกับผู้หญิงดึงดูดกันไหม ก็ไม่ ก็จะไม่ดึงดูดกันเนาะ ทีเนี้ยถ้าเป็นผู้ชายกับผู้หญิงล่ะ อันนี้เป็นผู้ชาย โอเค อันนี้เป็นผู้หญิง มันก็จะดึงดูดกัน อันนี้ก็จะดูดกัน ใช่ไหม อันนี้ผลักกัน อันนี้ดูดกัน ดูหัวอักษรพี่นะ ดูหัวลูกศร แล้วชายชาย ดึงดูดกันไหม ชายชายก็ ไม่ดึงดูดกัน อันนี้ในทฤษฎี ตอนนี้นะ ให้พี่ยกตัวอย่างให้มันเห็นภาพง่ายๆ แต่น้องๆบางคนก็อาจจะแบบ พี่ไม่ได้ หญิงหญิงก็รักกันได้นะ อ๋อ โอเค โอเค ตรงนั้นพี่เข้าใจลูก โอเค ตรงนี้นึกภาพออกเนาะ ทีนี้เราลองมาตอบคำถาม ดูซิว่าข้อไหนที่มันไม่สามารถแทนได้ ตัวนี้พี่จะเฉลยไปเลยละกันเนาะ อย่างตัวเนี้ยข้อแรกอะ เขาบอกว่าทิศทางมันเป็นแบบไหนคะ มันมาอย่างนี้ มันมาอย่างนี้ แสดงว่ามันดูดเข้ามา ฝั่งเดียว สมมุติพี่ แทนเลยละกันว่ามันจะเป็นขั้วไหน จริงๆมันจะเป็นขั้วอะไรก็ได้ มันจะดูดกันใช่ไหมอันนี้ มันจะดูดกัน เราจะใช้อีกขั้วหนึ่งเป็นขั้วอะไรคะ เป็นขั้ว N หรือขั้ว S ขั้วเหนือหรือขั้วใต้นะ บางทีพี่อาจจะพูดตัวอักษรย่อนะ อันนี้มันแปลว่าเหนือ S แปลว่าใต้ ตัวเนี้ยมันดูดกันก็ต่อเมื่อมันต่างกัน มันก็เลยเป็นขั้วใต้เนาะ โอเค ข้อนี้เป็นไปได้ และอันนี้ล่ะ ข้อ2 ข้อ2นี่คล้ายๆข้อ1เลยค่ะ เพราะว่ามันไปทิศทางเดียว สังเกตนะ อันนี้มันไปทิศทางเดียว มันมุ่งไปทางขวา เห็นไหม มันมุ่งไปทางขวา ก็ถือว่าใช้ได้ ทีเนี้ยข้อ3 ข้อ 3 มันผลักกันใช่ไหมคะ มันผลักกัน ก็อาจจะเป็นขั้ว S กับ S ก็ได้ หรือจะเป็น N กับ N ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เลย ขอแค่มันเหมือนกันมันก็จะผลักกันแล้ว โอเค แสดงว่าข้อ 3 ก็เป็นไปได้ ข้อ 2 ก็เป็นไปได้ และข้อ 4 ล่ะ ข้อ 4 สังเกตนะ มันมาอย่างนี้ แล้วมันก็ออกมาอย่างนี้ คือมันวนลูปใช่ไหม ซึ่งมันเป็นแบบนี้ไม่ได้ แสดงว่าข้อนี้มันไม่ได้นะคะ มันต้องไปทางเดียวอะ ถ้าออกก็ออกด้วยกัน ถ้าออกก็ออกอย่างนี้ ถ้าเข้าก็เข้าด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ถ้าเข้าก็เป็นอย่างเงี้ย ประมาณนี้เนาะ เห็นภาพไหมคะ แสดงว่าข้อ 4 ผิดนะคะ ข้อที่ 2 บริเวณใดบนโลกที่สนามแม่เหล็กมีทิศตั้งฉากกับพื้นโลกมากที่สุด ตอบได้ไหม 1 2 3 อ้าว ตอบ โอเค เดี๋ยวพี่เฉลย สนามแม่เหล็กทิศตั้งฉากใช่ปะ กับพื้นโลก สนามแม่เหล็ก เราก็วาดรูปโลกขึ้นมาก่อน รูปโลกเสร็จปุ๊บ มันมีแท่งแม่เหล็กอย่างนี้ใช่ไหมคะ ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ แม่เหล็กเนี่ยมันออกมาอย่างนี้ มันออกมาอย่างนี้ มันออกมาอย่างนี้ แล้วมันก็มาอย่างนี้ ใช่ปะ ปึ๊บ มาอย่างนี้ ที่เนี้ยประเด็นก็คือ ตรงไหนบนโลก ตรงไหนบนพื้นโลกที่ตั้งฉาก ตั้งฉากมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อย่างนี้ สนามแม่เหล็ก ไอ้เส้นสีน้ำเงินตรงเนี้ย คือสนามแม่เหล็กนะ จำได้ไหม เนี่ย พี่รีพีทรูปนี้ให้ดู เนี่ย พี่บอกว่าตรงเนี้ยคือสนามแม่เหล็กเนาะ นี่ก็คือสนามฟุตบอล จำเป็นภาพเนาะ โอเค พอเรารู้แล้วว่าไอเนี่ยคือสนามแม่เหล็ก ดูทิศตรงนี้นะ เนี่ย มันจะมีเส้นหนึ่งอะที่มันตั้งฉากกับแกนโลก เอ้ย ตั้งฉากกับพื้นโลกเป๊ะๆ ไอเนี่ยพื้นโลก เดี๋ยวพี่ไฮไลท์ให้ดูแล้วกัน เผื่อน้องๆบางคนมองไม่ออก ปึ๊บ อย่างนี้ อันนี้คือโลกนะที่พี่ไฮไลท์ ไอเนี่ย เห็นไหม มันตั้งฉากพอดี แสดงว่ามันอยู่ที่ไหนคะ มันอยู่ที่แถบขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้นั่นเองค่ะ แสดงว่าข้อนี้เนี่ยก็จะตอบข้อ 3 นะคะ